มาชมบุญบารมี
งั้นเราจะเปิดให้ท่านซื้อถั่วเขียว อ้อนน้องหมูเด้งช่วงเช้า
อ้าวฮิปโปแล้ว
คนแรกเข้ามาหาหมูเด้งลีน่าจัง
โอ้โห แม่เข้าใจเรียก
โอ้โห โอ้โห
จัดแจงแต่งมอนเออเอย
เออ
ไปนอนเปล
ฮะ
จัดแจงแต่งมอนเออเอยไปนอนเปลโอละชาโอละเฮ ตกเปจุกเอ้ยเอ้ยลวงดัง
โอ้โห สมควรแล้วที่จุก
เพลงอะไรวะเนี่ยฮะ
เออ
โอ้โหแม่งสามพันเล่นคุ้มเลยกูอะ
ดีแล้ว แล้วนึกยังไงเนี่ยฮะ ถึงได้เอาโซ่มอเตอร์ไซค์มาใส่ข้อมือเนี่ยฮะ
ไม่ใช่โซนะอย่าซ่อม
เฮ้ยไม่ได้ของกูเสียกูต้องซ่อม
ไม่ได้ซ่อมอย่างนั้น
ยุคนี้มันยุคประหยัดไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลยอย่าซ่อม
เสียซื้อใหม่ใครจะไหวเสียต้องซ่อมมึงอย่ามาห้ามกูต้องซ่อม
ไม่ใช่ของเสียว่ามอนมันต้องพูดคำว่าอย่าซ่อม
อย่าซ่อมนี่ภาษามอญแปลว่า
ประจำ
ฮะ
ภาษามอญแปลว่าประจำ
อย่าซ่อมเนี่ยแปลว่าประจำ
ประจำ
แล้วอ้อ
ออนะมอนนะมอนนะก่อนจะพูดต้องขึ้นต้นคำว่าออนะอย่าซ่อม
อ้อนี่แทนคำว่า
ใช่อย่าซ่อม
พอเจอปุ๊บใช่ปั๊บเลย
ใช่อย่าซ่อม
นี่ไม่ธรรมดานะพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
นี่คือตลกอีกคนหนึ่งที่ผมให้ความเคารพนับถือมากที่สุด
ขอบคุณมากหลานจ้า
สุดยอดแล้วของดาราตลกคนหนึ่ง
ขอบคุณมาก
แก่แล้วนะ
แกจ้า
อายุเยอะแล้วนะความจำยังดีเป็นเลิศ
โอ้โห
กินยาอะไรนะไหนกินยาอะไรนะ
ลุงกินลุงกินยากระปุกละสี่พันลูกเอ้ย
เฮ้ย
หนึ่งกระปุกมีสามสิบเม็ด
เฮ้ย
กินเช้าหนึ่งเม็ดเช้าหนึ่งเม็ดหนึ่งเดือนสับความจำจะดีขึ้น
จริงเหรอ
อ่าฮะ
ไอยาที่ว่าเนี่ย มันเป็นเม็ดหรือเป็นน้ำ
ยังไงวะ เนี่ยมันยังไงวะเดี๋ยวมัน
อ้าว ไหนไหน
มัน
ดูก่อน
มันไม่เม็ดลำน้ำนะอย่าซ้อม
แล้วมันต้องกินยังไงกินน้ำก่อนหรือกินยาก่อน
กินยาก่อนแล้วก็กินน้ำได้อย่าซ้อม
อ๋อกินแล้วความจำจะดี
จำดีมากจะอย่าซ้อม
ซื้อจากร้านไหน
อะไรวะ เนี่ยอะไรวะ แล้วก็มันอยากมามันมียาอีกตัวนะ
ยาเป็นไงเป็นไง
ตามัวนี่
ฮะ
ตาฝ้านี่
เออ
มองไม่ค่อยถนัดนี่กินยาตัวนี้
ไป ยาตัวนี้
กินสามห่อสายตาจะดีขึ้นนะอย่าซ้อม
จริงเหรอ
นี่กินมาเจ็ดห่อแล้ว
แล้วเป็นไง
สายตาใสนิ่ง
ใสเลยเหรอ
แม่ไอ้หนุ่มใส่สีเหลืองสวยจังมึงเนี่ย
เออยาน่าซื้อว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีดีดีเอาพอพอแล้วนะพอแล้วนะ
มามาดูเจ้าเยอะซ้อม
นี่เป็นมอญเหรอเนี่ยฮะ มอญอะไรแต่งตัวอย่างนี้วะฮะ โอ้โห
มอน มอนนะไม่อยากแต่งอย่างเงี้ยมึงก็ส่งมาให้กูแต่ง
นี่คู่แข่งกับหลุยเลยเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
ปุ๋ยใช่ไหมเนี่ยฮะ
อย่าซ้อม
โอ้โหพอดีพอดีเลยข้างหลังนี่มีนาเอาปุ๋ยไปหว่านเลย
อย่าซ้อม
เดี๋ยวนี้มอนเข้าข้างในเลยมอน
เอ๊ะอยากจะรู้จังเลยว่าขึ้นเนี่ย ขึ้นทีละครึ่งชั่วโมงหรือว่าเป็นชั่วโมง
ไม่ใช่กะหรี่
ไม่ใช่อย่างนั้น
มันยังไง
มอนไม่ได้มาเที่ยวอย่างนั้นมอนถามนู้นนะ
ไหนอะ
มอนจะขึ้นช้าง
หาจะขึ้นช้าง
นู่นน่ะเป็นขึ้นเป็นชั่วโมงหรือทีละสิบห้านาที
โอ้โห ตัวนี้ขึ้นไม่ได้
แหวว
เดี๋ยวถ้าขี่ออกไปทั่วแล้วมันชนคนไอ้นี่ไม่มีแผ่นซีดีแปะตูด
อย่างนั้นเขาไม่ได้เรียกอ้วนนะ
เขาเรียกอะไร
อ้วน
นี่อย่างนี้ยังอ้วนธรรมดาอ่ะเชิญมอนเข้าห้องในเชิญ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  โอ้โหเป็นหมอนที่ต้องโยกด้วยไงเนี่ยฮะ แดดก็ไม่ร้อนนะต้องกางด้วยไงพ่อคุณเก็บได้ไหมเนี่ยลมเนี่ยฮะ
เออ
สมัยหนุ่มๆทีกว่านี้นะ
ฮะ ถี่กว่านี้ด้วยไง โอ้ยนี่ขนาดไม่ถี่ลูกยังเล็กอยู่เลยอะ คิดถึงคิดถึงไม่เจอกันนานเรื่องนี้
ไม่เจอกันนาน จังไรจังเลย
มีไงเราแบบเนี้ย
ใครก็ทักทายกันแบบนี้เนี่ย เออ
ใครใครนะใคร
ฮะ
ใครนะ
เจ้าเจ้า
ที่เป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังเหมือนเดิมไม่มีผิด มีมีมีทำนองฝรั่งไหมอะไรนะ
แล้วลืม
เออ
เล่นที่กูนึกได้เลย
เออ เป็นอะไร ไอ้ชาบ
มอนเนี่ยอย่าซ้ำอย่าไม่รู้ไงเป็นอะไร
อ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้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 ละเนอะคนนี้คนนี้ดีกว่าเป็นไทยไม่ธรรมดาพวกเราไม่ธรรมดาเรานี่นะนั้นเป็นคนมอญตัวเรานั้นเป็นคนมอญดึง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 ไอ้หนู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 ด้านตัวหน่อยลูก
เออเออเออ เออนี่ดีเดี๋ยวจดไว้ก่อน
เหนื่อยวะ
ทีนี้ดีนี่ช่วยช่วยจำไว้ด้วย
ไม่เป็นไรลูกเอ้ย
มอน
อันไหนที่เอาได้ก็เอาไป
เออ
เหลือไว้ให้กูมั่งนะแล้วนะ
เป็นมอนเหรอ
อย่า มอนนี่จะซ้ำ
มอนนี่ลักษณะเขาโยกซ้ายโยกขวาทำไม
อันนั้นอมรขี้เกียจ
เออ
นี่เด้งหน้าเด้งหลัง
อมรขี้เกียจไง
อันนี้มอนอะไร
มอนขยัน
มอนขยัน
อ่ะฮะ
ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
เออ
ดีสมน้ำหน้า
เออ
ต้องหาเลี้ยงลูก
เออ
หาเลี้ยงเมีย
เออ
ไอ้ผัว
เออ กูไม่ใช่บางคนให้เมียลงเฟซด่า
โอ้โหเฮ้ยมันรู้ว่าไงวะกูไม่เห็นมันที่ถ่ายมันบล็อกกู
นี่อย่าพูดอย่างนี้เขาไม่ลงเขาแชร์เฉยแชร์ตามความชอบเรา
กูไม่ใช่บางคนวันเกิดแต่เมียลงแข่ง
เอ๊ะจริงๆไอ้วะนะ
ไม่มีไม่มี นี่แหมมีที่ไหนเราไปเอาจากไหนมาเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
เล่นสนุกจริงไอ้คนเคลียร์มันยืนอยู่นี่
อ้าว
เออ
ใครอ่ะใครอ่ะ
ลูกชายลูกชาย
โอ้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เวรกรรมหาให้มันกินไป
เอออย่างน้อยก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อยอดกตัญญูแล้ววะ
ไอ้ซ้ำ
นี่ทำไมต้องนั่งเอาได้นั่ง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 
เอามอนมอนมันต้องโยกให้ยาซ้ำ
เออเออรู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วนั่งนั่งนั่งลงนั่งลง
เออ
อ๋อนางอ่ะ
นั่งนั่ง
เออนั่งเออสงสาร
อุ้ยเจ้าใจเจ้าใจดี
ใจดีนั่งก่อนนั่งก่อนเอาเอาที่ถนัดอะถนัดยังไงอะ
จ้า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  โอ้จ้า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 ช่วย
เออเผื่อมันจะดูดีขึ้นบ้าง
เอ๊ะเหมือนเมื่อก่อนมันจะแรงกว่านี้นะ
มึงเท่ากูแล้วมึงจะโล
เอาแบบตามสบายมอนเลย
เออ
ตายสบาย
เอาที่ถนัดนะที่หมอถนัดนะ
อุ้ย เออ น่าจะอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
ว่าแล้วจะมีลูกเล็ก นี่แหละเออเอาเอา
เจ้าจ้า
ว่าไงจ๊ะ
ไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนเลย
นี่แหละเจ้าตัวจริงเสียงจริง
อืม
โธ่ถอดแหแขนเขินดำปึ๊ดเนาะ
เลิกแล้ว
พอดีว่างงานก็ขายถ่านมีปัญหาไหม
ก็ไม่มีจ้า ฉันเองก็ขายนมโคกเหมือนกันเลยจ้ามาดูเจ้าจ้าอย่าทำ
เป็นมอน
เป็นมอน
เอาอะไรมาถวายเรานี่อย่าบอกว่าตรงไหนมีงูเห่าไหมเอานะ
โอ้มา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 ไม่ใช่ไอ้สิง
หืม
ไอ้มอนไอ้มอน
อ่า
พี่ชาย
ครับผม
ผู้หญิงที่นั่งข้างๆใคร
อ๋อมเหสีหรือว่าเมียเจ้า
ฮะ
เมียเจ้า
โอ้โหมีเมียเด็ก
นะไม่ธรรมดา
สุดยอด
เหมือนเราเราก็เคย
ไว้แกล้งกลัว ใครอะใครอะ
ไม่เถียงเมียเมีย
เมียเมีย
เมียเจ้าสวยจังเลย
มเหสี
ไม่สวยจะเอาเลยต้องสวยสิ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบต้นต้น
ยี่สิบต้นต้น
เออ
เออมีมอยไหม
ฮะ
เฮ้ยเออมีไหมไหมพะยะค่ะ
อ่ามีผามอยไหม
โคนมอนในภาษาไทยไม่แข็งแรง
พอมอนเอาผามอยมาให
ผ้าผ้าไหมผ้าไหมพะยะค่ะ
้ ก็ถามเจ้าว่ายี่สิบกว่าๆน่ะมีมอยไหม
เนี่ยพยายามพูดมันชัดๆได้ไหม
ก็อันไหนที่มันพูดไม่ถูกแกก็แปลให้หน่อย
ผ้าไหม
ผามอย
ไหม
มอย
ไหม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 
มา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  โอ้ยเด็กเฮีย
ตกลงเอาผ้าไหมมาถวาย
มามอยเอามอย
เออ
แล้วก็ถามเมียฉันว่ามีไหมไหม
ยี่สิบกว่า มีมอยไหม
เออ
มีแม่เธอมีไหมไหมฉันไม่เลยทั้ง
ไม่ไม่ต้องยิ้มมอยมีทุกคน
มี
เฮ้ยไหมมีทุกคน
อ่ะใช่ใช่ก็เออ
ถ้าซื้อมาไว้ก็จะมีทุกคนไหมยังค่ะ
ยายมอนนะเจ็ดสิบแล้วมอยเต็มตู้หมด
เออไหม
ไหมเต็มตู้หมดแน่นเลย
อ่าใช่ใช่
อ่าเอาผ้าไหมมาถวายพอมีบ้างแล้ว
มีมอยไหม อ๋อเขาเรียกมอยโปแลมโปแลม
มีมั่งมีมั่งไปยังไง
เออมีเป็นบางผืน
เออ
แล้ว
สามสี่ผืนมีแล้ว
ชอบมอยสีอะไร
ชอบไหมสีอะไรพี่ค่ะ
เธอชอบไหมสีอะไรเนี่ย
สีดำเพคะ
สีดำ
โอ้โห
เออ
มอยธรรมชาติ
เฮ้ย ไหมธรรมชาตินี่จะสีดำไปยังไงเริ่มต้นที่สีดำ
เนี่ยมอนดูให้มอนดูมอนดูให้
ไหนดูสิ ไอ้งูเด้งออกมาไม่มีแล้วนะ
โอ้โห มันเต็มหมดเอ้ามอนให้มอยเต็มถุงเลย
เอา
ไปเลือกสีมอยเอา
เดี๋ยวไปขอบใจมากๆมอน
เออ โอเค
ฮะ
อะไรเอาอะไร
ใครใครมันเป็นใคร
นะ นางสนม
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 อ้าวคุณนึกว่าจะบอกว่าเป็นเมียมุกดาน
เมีย
ตายเลย
เมียไอ้โน่น
ไม่ได้แล้ว จ้า
ไม่ใช่เมียนั่นมานั่นนางสนม
เออ
น้องสาว เป็นสาวมอญแล้วจ้า
ไม่ไม่ควายไม่
เอาจ้า
เป็นสาวมอญแล้วจ้า
สาวมอนจ้า
ไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่
ที่มันพูดมานะไทยทั้งนั้นไม่มีมอญผสมเลยนะ
ครู
เขาพูดมอญมึงก็พูดมอญบ้างสิพูดมอญแบบเขาเนี่ยพูดมอญลุงพูดมอญอีกนึงพูดมอญกลับ
อ๋อ
ยิบหายมาเป็นปี่ลืมลิ้นเลย
มันพูดไม่ได้หรอกกำแพงมันโดนตีไปครึ่งซีก
นั่นนะสิ
งั้นแค่นี้ละจ้าจ้าจ้า
โอเคงั้นนั้นตัดตัด